ถ้าผมต้องเลือกช่วยคุณหรือเด็กนั่น หรือมณีเวลา ผมจะไม่ลังเลถ้าต้องเลือกให้พวกคุณตาย จำเป็น เพราะชะตาจักรวาลขึ้นอยู่กับมณีหยุดก่อน ไว้ชีวิตเขา แล้วฉันจะให้มณี
เยี่ยมนะ
Avengers Infinity War และ Avengers Endgame นับได้ว่าเป็นที่สุดแล้วของมหากาพย์ Marvel Cinematic Universe แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้น มันก็ยังคงมีคอนเซปต์หลายต่อหลายคอนเซปต์ที่ยังไม่ได้ถูกใช้ในหนัง ไม่ว่าจะเป็นการที่ The Hulk กระชากชุดเกราะออกมาจาก Hulkbuster ในเหตุการณ์ Infinity War หรือจะเป็นผู้ที่เผด็จศึกในเหตุการณ์ Endgame แล้วจริงๆ ควรจะเป็น Nebula ซึ่งเป็นการ reference ไปถึงการที่เธอนั้นแย่งชิงถุงมือธานอสมาในเหตุการณ์ comics พวก concept art เหล่านี้จะถูกรวบรวมในหนังสือที่มีชื่อว่า The Art of Avengers Endgame หนังสือรวบรวม concept art ที่ได้ใช้และไม่ได้ใช้ในเหตุการณ์ Infinity War และ Endgame และหนึ่งใน concept art ที่ไม่ได้ใช้และมีความน่าสนใจเลยก็คือ การที่ Tony Stark และ Dr.Strange สลับชุดกัน และนี่แหละครับก็คือหัวข้อที่เราจะนำมาพูดคุยกันภายในคลิปนี้ หากเราลองมองย้อนกลับไปถึงพื้นฐานตัวละคร Tony Stark และ Dr.Strange สองตัวละครนี้นับได้ว่ามีพื้นฐานตัวละครใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย ยึดมั่นในความคิดของตัวเองหรือก็คืออีโก้สูง และที่สำคัญเลยก็คือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินของชีวิต จนต้องเดินอยู่บนเส้นทางของฮีโร่และผู้เสียสละถ้าเราลองมองในมุมนี้พวกเราก็จะเห็นได้ถึงความคล้ายคลึงของ2ตัวละครนี้ จนมาถึงในเหตุการณ์ Avengers Infinity War ซึ่งเป็นเหตุการณ์แรกที่ทั้งสองตัวละครนี้ได้โคจรมาพบกันแบบตัวเป็นๆ พวกเราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าในตอนแรกทั้งสองตัวละครนี้ไม่ลงรอยกัน คนหนึ่งเป็นคนเอาจริงเอาจังส่วนอีกคนหนึ่งก็ติดเล่น จึงทำให้ในช่วงแรกของหนังเราจะเห็นได้ถึงซีนการประลองฝีปากของสองตัวละครนี้ แม้ว่าในตอนแรกหมอแปลกของเราจะยึดมั่นในคำสัตย์ที่บอกว่าจะปกป้องมณี ถึงขั้นที่บอกกับโทนี่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาต้องเลือก ตัวเขาก็ขอเลือกที่จะปกป้องมณีมากกว่าชีวิตโทนี่และปีเตอร์ จนเมื่อเขาได้ใช้พลังของ Time Stone ในการเร่งเวลาเพื่อดูอนาคต ถึงหนทางวิธีการชนะธานอสว่ามันมีกี่วิธี พอเขาได้รู้ว่าวิธีเดียวที่จะสามารถเอาชนะธานอสได้ในเหตุการณ์ครั้งนี้ มันมีตัวโทนี่เป็นตัวแปรสำคัญหมอแปลกจึงได้ทิ้งคำสัตย์ที่บอกว่าจะปกป้องมณีเพื่อแลกกับชีวิตของโทนี่ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อ และอย่างที่เราได้เห็นกันมาแล้วในเหตุการณ์ Endgame ว่าเพราะ Tony Stark ได้ทำการเสียสละชีวิตของตัวเองจึงทำให้จักรวาลกลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่ถึงแบบนั้นพวกเราก็ไม่มีทางล่วงรู้ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน Endgame นั้นกับสิ่งที่ Dr.Strange ได้เห็นในนิมิตมันคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นหรือไม่ และจริงๆแล้วหมอแปลกของเรานั้นเห็นอะไรในจุดนี้พวกเราก็ไม่มีทางได้ล่วงรู้กันนะครับ โดย concept art ที่โทนี่และ Dr.Strange ของเราได้ทำการสลับชุดกัน มันเป็นผลงานของศิลปิน 2 คนนะครับ โดยคนแรกเลยก็คือฟิลแซนเดอร์และจอห์นสแตรป concept art นี้จะเกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่อีโบนี่มอลได้จับตัวหมอแปลกเอาไว้ ในจังหวะที่อีโบนี่มอลกำลังทรมาน Dr.Strange เพื่อให้เขายอมมอบอัญมณีแห่งเวลาให้กับมัน ในจังหวะนั้นเองโทนี่ก็ได้ทำการโอนย้ายชุดเกราะนาโนของเขาเพื่อใช้ในการปกป้อง Dr.Strange ในขณะเดียวกันโทนี่ที่ไร้ซึ่งชุดเกราะก็ได้ Cloak of Levitation ที่ช่วยเหลือให้เขานั้นสามารถหลบการโจมตีของมอล และนี่ก็คือเรื่องราวที่ได้ถูกร่างเอาไว้ของ concept art พวกนี้ ที่น่าสนใจเลยก็คือได้มีการอธิบายเพิ่มเติมไว้ว่า ชุดเกราะนาโนที่โทนี่โอนย้ายให้กับหมอแปลก มันได้เชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับ Eye of Agamotto เพื่อใช้พลังของอัญมณีแห่งเวลาเป็นแหล่งพลังงานให้กับชุด แทนการใช้ Repulsor Tech ที่ติดอยู่ที่อกของโทนี่ จึงทำให้ชุดเกราะ Ironman ที่อยู่กับหมอแปลกนั้นเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและเวทมนต์ นอกจากนี้ที่สำคัญเลยก็คือแหล่งพลังงานของชุดนั้นมีต้นกำเนิดมาจาก Infinity Stone จนทำให้เราสามารถบอกได้เลยว่าชุดเกราะในเวอร์ชันนี้ มันน่าจะมีความแข็งแกร่งมากกว่า Mark 50 ทั่วไปของโทนี่ เนื่องจากที่ว่ามันมี Infinity Stone เป็นแหล่งพลังงาน โดยตัวละครที่มีต้นกำเนิดพลังมาจาก Infinity Stone ก็มักจะเป็นตัวละครที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นกัปตัน Marvel และ Scarlet Witch แต่ในกรณีของวิชั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โดยนอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ว่าฉากนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่ concept art เนื่องจากที่ว่าใน Behind the Scene พวกเราจะสามารถเห็น footage ที่ Tony Stark ได้ทำการสวมใส่ผ้าคลุมของ Dr.Strange มันจึงเท่ากับว่าอย่างน้อย concept art ตัวนี้มันก็เคยได้ถูกถ่ายทำ แต่เหตุผลที่เราไม่ได้เห็นซีนนี้ในภาพยนตร์นะครับก็เนื่องจากที่ว่าทางผู้สร้างเขานั้นต้องการให้ในฉาก Ebony Maw มีการร่วมมือของ Spider-Man กับโทนี่จึงทำให้เขาจำเป็นต้องตัดฉากนี้ไปเนื่องจากที่ว่าถ้าเกิดว่าฉากนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆความเด่นมันก็จะตกเป็นของโทนี่และหมอแปลกและกลายเป็นว่า Spider-Man ก็จะไม่มีส่วนร่วมในฉากการให้ความช่วยเหลือนี้มันจึงทำให้ฉากที่เราเห็นในหนังมันก็เลยเป็นฉากที่ปีเตอร์นั้นใช้แผนการจากหนังเรื่องเอเลียน หากแต่ว่าเราลองมองย้อนกลับไปในจักรวาล comic จริงๆแล้วเหตุการณ์แบบใน concept art ที่โทนี่และ Dr.Strange นั้นสลับบทบาทกันมันก็เคยได้เกิดขึ้น โดยครั้งแรกเลยก็คือในหัวเล่ม What If Volume 2 เล่มที่ 113 คอนเซปต์หัวเล่ม What If ในครั้งนี้เลยก็คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าคนที่ไปฝึกฝนวิชาเวทไม่ใช่สตีเฟน สเตนแต่เป็น Tony Stark จึงทำให้ Tony Stark คนนี้เป็นจอมเวทสูงสุดแห่งจักรวาล Earth 9810โดยเขานั้นได้ทำการผสมผสานระหว่างศาสตร์เวทมนต์และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน นอกจาก Eye of Agamotto และ Cloak of Levitation ที่เป็นสัญลักษณ์ของจอมเวทสูงสุด โทนี่ของจักรวาลนี้ก็ได้ทำการสร้างชุดเกราะขึ้นมาเพื่อ support ตัวเขา จุดประสงค์เลยก็คือใช้ในการต่อสู้กับดอร์มามู โดยชื่อของมันเลยก็คือ Sorcerer Armor ซึ่งพอการต่อสู้ได้ยุติลงไอ้เจ้า Sorcerer Armor มันก็ได้หายไปพร้อมกับมิติ Dark Dimension แล้วนอกจาก Sorcerer Armor แล้ว เวอร์ชันที่ Tony Stark ได้กลายเป็นจอมเวทสูงสุดมันก็ยังมีอีก นั่นก็คือ Tony Stark แห่งจักรวาล Earth TRN 591 จักรวาลที่ based on ในยุคปี 2099 แต่จะเป็นคนละจักรวาลกับ Spider-Man มิเกลโอฮาร่านะครับ ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการใน Invisible Iron Man เล่มที่ 600 ในเหตุการณ์ดังกล่าว mutant ที่มีความสามารถในการควบคุมกาลเวลาและเดินทางข้ามเวลาอย่างอีวาเบล หรือสมญานามว่าเทมพลัส เธอนั้นได้เผยใช้พลังของเธอเดินทางไปยังยุคอนาคตปี 2099 ณ ที่แห่งนั้นเธอก็ได้พบกับ Sorcerer Supreme ในยุคนั้นอย่าง Tony Stark ที่เขาได้ช่วยเหลือเธอในการพาเธอกลับไปยังเส้นเวลาเดิม จนในเวลาต่อมาตัวละครตัวนี้ก็มีบทบาทอีกครั้งในหัวเล่ม Infamous Iron Man หรือก็คือหัวเล่มที่ดร.ดูมของเราต้องการจะสืบทอดชื่อของ Iron Man ต่อจากโทนี่ ในเหตุการณ์ดังกล่าวเขาได้ติดต่อมาจากโลกอนาคต และบอกให้ดร.ดูมเลิกเป็น Iron Man เสียที แต่ว่ายังไม่ทันได้บอกเหตุผลนะครับ การติดต่อมันก็ได้ขาดหายไปเสียก่อน จนตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในหัวเล่ม Generation Iron Man and Iron Heart จากพลังของโคบิกที่ได้ส่งเหล่า Superhero ไปพบกับเหล่า Superhero ที่เป็นรุ่นก่อนๆในช่วงหลังจากจบเหตุการณ์ Secret Empire ในตอนนั้นตัวละครอย่างริริวิลเลียมหรือ Iron Heart หญิงสาวผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของ Iron Man โคบิกก็ได้ส่งตัวเธอไปพบกับ Tony Stark แห่งยุคอนาคตณ Vanishing Point หรือจุดเหนือกาลเวลา ซึ่งเป็นที่อยู่ของ Sorcerer Supreme คนนี้ จากนั้นโทนี่ก็ได้เล่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวเอง ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ในจุดที่เขาอายุ 126 ปี และกลายมาเป็นจอมเวทสูงสุดณจักรวาลแห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งไอรอนฮาร์ตก็ได้ถามนะครับว่าทำไมโทนี่ถึงมากลายเป็น Sorcerer Supreme ได้ โทนี่ก็ได้ให้คำตอบว่าจริงๆแล้วตัวเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เขาเพียงแค่ประยุกต์วิทยาศาสตร์เข้ากับเวทมนต์เพราะว่าจริงๆแล้วสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกันมากกว่าที่หลายคนคิด ซึ่งการที่ไอรอนฮาร์ตได้พูดคุยกับ Tony Stark ผู้ซึ่งผ่านเรื่องราวต่างๆนานามาจนอายุ 126 ปี มันก็ได้ส่งผลให้เธอนั้นพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตของเธอต่อไปในฐานะของไอรอนฮาร์ตจากนั้นเธอก็ได้ถูกพลังของโคบิกส่งกลับมาในยุคปัจจุบัน ซึ่งวิลเลียมเธอเองก็ไม่เคยพบเจอกับ Tony Stark ตัวเป็นๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าปกติแล้วเธอจะอยู่กับ AI ของโทนี่ AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความคิดและความทรงจำของโทนี่ตัวเป็นๆ และเป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษาเธอตลอดมา แต่การที่เธอได้พบเจอกับ Tony Stark ตัวเป็นๆถึงแม้ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นอนาคต มันก็เป็นการเติมเต็มแรงบันดาลใจให้กับตัวละครตัวนี้ในการสู้ต่อไป นอกจากเวอร์ชันที่ Tony Stark ได้กลายเป็น Sorcerer Supreme ในครั้งนี้พวกเราก็ลองมาดูตัว Dr.Strange ที่ได้กลายเป็น Ironman กันบ้างดีกว่านะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นในหัวเล่ม Savage Avengers เล่มที่ 9 ในเหตุการณ์ครั้งนี้โคแนนเดอะบาบาเรียนได้ขอความช่วยเหลือจาก Dr.Strange และด็อกเตอร์ดูมในการจัดการกับจอมเวทผู้ชั่วร้ายอย่างคูแลนกัล ทั้งหมอแปลกและหมอเสียงดำก็นับได้ว่าเป็นตัวละครที่มีพลังเวทอย่างมหาศาลคนหนึ่งเลยของโลก แต่ถึงว่าทั้งสองคนจะร่วมมือกับโคแนนในการจัดการกับคูแลน มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถเอาชนะจอมเวทผู้ชั่วร้ายคนนี้ได้ ก่อนที่จะพลาดท่าดรดูมก็ได้ทำการเรียกชุดเกราะ Infamous Iron Man ออกมา แต่เขาไม่ได้เรียกออกมาเพื่อใช้ในการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เพราะว่าในวินาทีที่เขากำลังจะถูกจัดการ ชุดเกราะ Infamous Iron Man มันก็ได้ทำการเข้าสวมใส่ให้กับตัว Dr.Strange ซึ่งชุดเกราะ Infamous Iron Man ก็ได้เพิ่มพลังเวทให้กับหมอแปลกของเรา จากนั้นพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้ร่วมมือกันในการใช้พลังสามัคคีในการจัดการกับคูแลน สุดท้ายหมอแปลกของเราก็ได้ทำการใช้ชุดเกราะ Infamous Iron Man ในการพันธนาการจอมเวทผู้ชั่วร้ายคนนี้ แล้วปิดท้ายด้วยการระเบิดมันเป็นอันจบงาน ซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่โทนี่และ Dr.Strange ได้เคยสลับบทบาทกันใน comics สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เลย ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้กันเลยนะครับ ต่อไปพวกเราก็ไปพูดคุยกันต่อในช่วง End Talk กันเลย
จริงๆ มันยังมีอีกหนึ่งความเหมือนนะครับของตัวละคร Tony Stark และหมอแปลกที่ผมยังไม่ได้พูดไปในเนื้อหาคลิปนะนั่นก็คือ การที่ว่าทั้งสองตัวละครนี้ นอกจากที่ว่ามีนิสัยที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกันแล้ว นักแสดงที่รับบทบาทของ 2 ตัวละครนี้นะครับก็ยังเคยเป็นเชอร์ล็อกโฮมทั้งคู่เลย แต่เพียงแค่ว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์กับเบเนดิกต์แคมเบอร์แบทนะครับเขาเคยเป็นเชอร์ล็อกโฮมคนละเวอร์ชันนั่นเองแค่นั้นแหละครับแต่ว่าก็ถือว่าทั้งสองตัวละครนี้ก็เคยเป็นเชอร์ล็อกโฮมทั้งคู่นะถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเขาเอา concept art ตัวนี้มาใช้ในหนังจริงๆนะมันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ peak มากนะครับเพราะว่านอกจากที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักแสดงที่เคยเล่นบทบาทเชอร์ล็อกโฮมแล้วอยู่ๆก็มาสลับบทบาทกันแบบสลับพลังกันแบบนี้ผมมองว่ามันจะทำให้คนดูค่อนข้างที่จะ hype มากๆเลย แต่ว่าพอเรามารู้ถึงเหตุผลว่ามันก็จริงนะถ้าเกิดว่าแบบเขาสลับพลังกันอย่างเงี้ยแล้วในฉากนั้นมีสไปเดอร์แมนคือสไปเดอร์แมนของเรานี่หง่อยเลยนะครับคือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าความเด่นจะตกไปเป็นของ 2 ตัวละครนี้ไปโดยปริยายนะก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะเสียดายก็เถอะนะครับเพราะว่า moment นี้พวกเราก็คงจะไม่ได้เห็นกันอีกแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ Tony Stark ของเราก็เสียสละตัวเองในเหตุการณ์ Endgame ไปแล้วก็คงจะไม่มีโอกาสได้เห็น moment น่าตื่นเต้นอย่างนี้อีกแล้วอะนะ น่าเสียดาย แต่ว่าไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้เห็นในแอนิเมชัน What If ของ Disney Plus ก็ได้นะ ที่เขาจะเอาหัวเล่มนี้หรือประเด็นนี้ไปเล่นต่อๆไปเหมือนที่จะเปลี่ยนให้เพ็กกี้คาร์เตอร์มาเป็นกัปตันอเมริกานั่นแหละครับ พวกเราก็ต้องหวังไว้ในใจลึกๆนะ หวังต้องหวังแหละ แต่ว่าในจักรวาลหนังก็คงจะไม่ได้เห็นแล้วแหละผมว่า คนนึงไม่อยู่แล้ว ส่วนอีกคนนึงก็ชะตาก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าจับคู่กับ Scarlet Witch ที่เป็นตัวละครที่ไม่ว่าใครจับคู่ด้วยก็มองเท่งทุกคนเลย จับคู่กับ Quicksilver Quicksilver ก็ตาย จับคู่กับ Vision Vision ก็ตาย Dr.Strange ของเราก็มีเสียวสันหลังมากแหละผมว่าระดับนี้นะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไปได้ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไวรัสกำลังระบาด กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ออกไปไหนมาไหนนะครับ ใส่ผ้าปิดปากอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนว่าเราไม่สามารถไว้ใจสิ่งรอบตัวได้เท่ากับการป้องกันตัวเองหรอกนะครับ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง Hero Verse ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.